เดี๋ยวจะบอกลูกค้าทุกๆคนเลยว่า สิ่งที่คุณกำลังทำ พนักงานตัวน้อยๆอย่างเราได้รับผลกระทบที่จะต้องมาจ่ายในสิ่งที่เราไม่ได้กิน เราอยากจะบอกคุณตรงนี้เลยว่ามันไม่สนุกเลย สวัสดีทุกคน ฉันก็คือแบบ กำลัง ตามลูกค้าที่ ที่แบบว่ากินแล้วก็ ไม่จ่ายนะ ทุกคน ก็คือ นางมา ขอชาร์จแบตนางมาถามแบบว่าเฮ้ยฉันชาร์จแบตได้ปะ นี่ก็บอกน้องก็คือน้องเป็นคนรับออเดอร์ใช่ไหมน้องก็บอกว่าได้แต่ว่าคุณต้องสั่งออเดอร์ของฉันนะอะไรเงี้ยนางก็สั่งเป็น เอ่อผัดไทย ผัดไทยกับน้ำเปล่าเว้ยผัดไทยกุ้งรวมทั้งหมดเป็นสามร้อยแปดสิบสามบาท เก้าสิบสตางค์ แล้วทีนี้ ก็มี flight ลงเยอะมากสิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็ กินแล้วไม่จ่าย ซึ่งถามว่าในกรณีนี้เราเจอบ่อยไหม เราเจอบ่อยแต่เราพยายามที่สุดแล้วที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นแต่มันก็มีเกิดขึ้นเพราะลูกค้าที่ไม่มีความรับผิดชอบนะคะเดี๋ยวจะบอกลูกค้าทุกๆคนเลยว่า สิ่งที่คุณกำลังทำ พนักงานตัวน้อยๆอย่างเราได้รับผลกระทบที่จะต้องมาจ่ายในสิ่งที่เราไม่ได้กิน เราอยากจะบอกคุณตรงนี้เลยว่ามันไม่สนุกเลยหนึ่งไม่สนุกที่จะต้องมาจ่ายแทนคุณในขณะที่เรา service คุณเป็นอย่างดี แทบจะก้มกราบเลยด้วยซ้ำสอง ราคาอาหารในสนามบินมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงมาก ซึ่งเรามาทำงานหาเงินเราไม่ได้มาทำงานเพื่อมาจ่ายอะไรพวกนี้ให้กับคุณ เพราะฉะนั้นอย่าทำนิสัย ที่ซ้ำๆแบบนี้ เราไม่อยากจะพูดอะไรที่มันแย่ แต่เราจะจะบอกเลยว่า คุณมีเงินขึ้นเครื่องได้คุณก็ต้องมีเงินที่จะ จ่ายค่าอาหารของเราได้ ตอนนี้ก็ กำลังหาอยู่นะคะ ก็ไฟ ไฟตอนนี้ก็คือถ้ามาฝั่งนี้ จะเป็นไฟที่ ฝรั่งทั้งนั้นเลยว่ะ คือในรูปนะคะ มีแค่รูปแบบนี้ทุกคน ซึ่งมันไม่ชัดเลยอ่ะเราพยายามหาแล้วอ่ะ เราหาไม่เจอว่ะ เขาเป็นเอเชียนะแต่ว่าไม่ใช่คนไทยอ่ะ โอ๊ยพระเจ้าจอร์จฉันจะหายังไงจ้า ถ้าเขาไปกินฝั่งเรานั่นหมายความว่า flight มันจะต้องขึ้นฝั่งเรา ฉันจะไปหายังไงได้เนี่ย สวะ คือทุกคนเข้าใจเพราะว่าเวลา flight มันลง flight มันมาผู้โดยอ่ะเขาก็แบบมีความหิวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการความเร็วเราก็มัวแต่วุ่นวุ่นวุ่นเนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเรียกเช็คก่อนตลอดที สภาพ สามร้อยกว่าบาทก็ไม่ได้อยากจะจ่ายนะยอดเงินมันไม่ได้ เฮ้ยก็ไม่ได้นั่งกินกุ้งด้วยหรือเปล่าวะ น้ำสักแก้วก็ไม่ได้กินด้วยเฮ้ย ห้าขวบนี่ ไม่เจอ เอ้า
ไม่ปฏิเสธเจอไหมคะ
ไม่เจอ ไปไหนวะหรือมันไปอยู่ทางนู้นเอาอีกแล้ว เป็นร้านเจ้าของ
นี่ดูอย่างคะ
ดูแล้วมีแต่ฝรั่ง
แล้วแต่ฝั่งนี้อ่ะที่ยังไม่รู้ดูหมดยังฝั่งนู้นอ่ะกล้องไปอ่ะ
กล้อง
ตอนแรกเดินไปดูฝั่งนู้นแต่ว่าข้างในลึกๆยังไม่ไป
โอ้ข้างในลึกๆก็ยังไม่ไปไปไป ถ้าเขามากินฝั่งเรานั่นหมายความว่า เขาจะต้องอยู่ฝั่งเราดีเนาะ ใช่ไหม
เอาพี่มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้หนูคิดในตามในความคิดนะมากินไกลๆเพื่อแต่ไฟอาจจะตรงนู้น
เออ อุ๊ยตายเลยนะ
ถ้าสมมติมันอยากมันอยากโกงจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบก็มีอาจจะเปลี่ยนเสื้ออะไรโอ้โหพี่หนูคิดไปเรื่องหนู เคยดูหนังอ่ะ เพราะเอาจริงๆที่ที่ชาร์จแบตอ่ะที่อื่นก็มีนะ
มันจะออกเทาหรือดำ มันจะออกเทาหรือดำ
เสื้อดำเทาๆไม่รู้
แล้วใส่หมวกเนี่ยมีถุง King Power ด้วยสีฟ้าเนี่ยถ้าพี่อันนี้ไม่ผิดคงไม่ใช่เสืออินเดียแน่นอนเพราะว่า เขาเหมือนมีหิ้วหิ้วใช่เขามีหิ้วถุงด้วยอ่ะ
มันอยู่ข้างหลัง โอ้โห
เฮ้ยบักฮาว้าว
นี่ใครนี่หล่อแท้ แต่บ้าตาย
มาหาลูกค้ากินเราบ่จ่ายไว้มาหาคนรอ
บอก
ไปเราเราต้อง
ไม่รู้คนประเทศอะไรอ่ะ
เขาพูดภาษาอังกฤษใช่ไหม
อืมใช่แต่ว่าเขาพูดผัดไทยชัดนะเขาบอกพูดภาษาไทยเอาผัดไทย ผัดไทยหนึ่งผัดไทยวันแล้วก็น้ำ water
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองไปเซิร์ฟเซิร์ฟตรงนี้ก่อน สภาพ ใส่เสื้ออะไรวะ ใส่เสื้ออะไรอ่ะ ไม่ใช่ ทุกคน สรุปนี่คือ ถ้าหาไม่เจอคือต้อง ต้องจ่าย <laughs> ใช่เหรอวะ มันใช่สิ่งที่ฉันควรจะโดนเหรอ ใช่มันคือความประมาทเลินเล่อของพนักงานแต่คน ลูกค้าเยอะ แล้วเราก็ต้องดูไม่ cover ป่ะ มันแบบมันแบบมันแบบคือไปนั่งอยู่ไกลมากเลยอะ ห่างไกลจากกล้องวงจรปิดที่มันจะแบบจับภาพไปได้อะแล้วมันก็จับภาพไว้แค่แบบไกลๆอะ ไป ไม่เจอ โอ๊ย โอ๊ย สภาพ ไม่ให้กูพอนะ กูสิหยุมหัวมึงเลยบักสันดานบ่ดี บักห่านี่ เฮ็ดบาปซุมกูได้นะมึงนะ อยู่เรือนบ่เคยสอนบ่ อยู่เรือนมึงบ่มีผัดไทยบ่ บัก บักผากขัวใส่ บัก บักหนังไคลอนเน่า บักห่ากินซี้น กู กูต้องมายินยอมจ่ายให้มึงบ่ สามร้อยกว่าบาทกับสี่ร้อย มึงว่ามันแม่นเรื่องตลกบ่ ห่วย สแต็กนำกูก็บ่ได้สแต็กนำเด้อ เฮ้ย ส่ำว่าขึ้นเครื่องบิน มีเงินซื้อตั๋วได้ แต่บ่มีเงินสแต็กข้าวได้ สุดท้าย สุดท้าย จั่งใด กูย่าง กูย่างจน จน จน จนว่า ในที่สุด กูก็หาผู้ใดบ่พ้อซ้ำ บ่แม่นมันขึ้นเครื่องไปแล้วบ่ ห่านี่ สันดานหมา บักไคลอนเน่า ถ้ามึงคิดได้ ก็ขอให้มึงเอามาคืน ถ้ามึงยังบ่ขึ้นเครื่องนะ แต่ถ้ามึงขึ้นเครื่องไปแล้ว ถ้ามึงขึ้นเครื่องไปแล้ว มึงคิดได้ว่ามึงเทิงชาร์จแบตฟรี เทิงสแต็กฟรี กูขอให้มึงท้องเสีย กูขอให้มึงท้องเสียทั้งเครื่อง มึง ให้มึงแบบขี้ใส่ส้งอยู่เทิงนั้น ให้มึงไปแก้กางเกงได้ เออ บักควย บักส้นตีน บัก มีเงินขึ้นเครื่อง มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินได้ เงินสามร้อยกว่าบาท เกือบสี่ร้อย มึงบ่มีปัญญา มึงเฮ็ดให้แต่พวกกูเดือดร้อน เออ สิโทษพวกกูอย่างเดียว สิโทษกูอย่างเดียวว่ากูบ่เบิ่ง บ่แม่น ลูกค้ามันลงหลายหลาย ไผสิมันเบิ่งทัน สันดานบ่ดี สันดานหมา ขอให้มึงขี้แตกทั้งส้ง ใส่ส้งซะ ไคลอนเน่า บักหำบ่เคยล้าง ส่ำแต่งตัวดีซื่อซื่อแต่บ่มีอิหยังดีขึ้นเลย บักควยตู้ มึงเฮ็ดงานหยังก็ช่าง ขอให้หัวหน้างานมึงไล่ออกจากงาน สันดาน สันดานอีหลี อย่าสว่าเบิ่งคนแต่ภายนอก อย่าสว่าเบิ่งคนแต่ว่ามีเงิน มีเงินขึ้นเครื่องเด้อ คนบางคนมีเงินขึ้นเครื่องแล้วมันชอบเดะ กินของอยู่สนามบินแล้วมันบ่มักจ่าย สตาฟตัวน้อยน้อยอย่างพวกกูต้องมาจ่ายแทน มึงคิดว่าเงินเดือนกูหลายบ่ ห่วย ควย บักควายตำตึก บักขี้บ่เคยกดน้ำ บักอาบน้ำบ่เคยล้างไคลอน สมองนี่ มีโอเมกาบ่ มาขี้โกงคนอื่นมากินแล้วบ่จ่าย สันดาน สันดานบ่ดี ห่วย เหนื่อย เฮ้ย บ่พ้อ
บ่เบิ่งหน้านี่ให้เบิ่งหน้าดู
ตามหา เอ้า ใช้ช่วงเวลาชุลมุน หนีหายไป
ไปไปสิพาไปดู
เนี่ยยังเงียวสิหยอดละปวดเงียวแห้ง มันเนี่ยย่างจะสุดแล้ว ทางบุญนะย่างจะสุดเอา
เขาเขาอยู่ตรงนี้
เดินจะสุดแล้วเดินหมดแล้วทั้งข้างนอกเลยก็ข้างใน
S หนึ่งศูนย์หนึ่งเลยเหรอ เขาขึ้นเครื่องไปแล้ว
เออ คิดว่าน่าจะเป็นไฟนั่นแหละ เออ ขอบคุณค่ะ เออ ขอบคุณค่ะ เออ ถ้าเป็นไฟนั้นนะ ขอมันขี้แตกบนเครื่อง ขอให้มันแบบ เออ ขอให้มันลงจากบันไดเครื่องบินไม่ได้ เออ เอาสิ เออ สันดานหมา เออ สันดานหมาคักๆเลย
ลืม
ลืมแล้วกลับมาจ่ายยังยังดีกว่า อันนี้ลืมแล้วแบบ
ขึ้นเครื่องไปแล้วไหม
เออ
ไม่ได้คือ
มัน
ไปแล้ว
แล่นปุ๊บขี่ลงส่งขี่แตก บักสมองหมาปัญญาไก่ บักฮาขัวใส่
แต่มันตัวน้อยนิดกระตุกนิดน้อย
บักขี่บล่างดาก บักเงียบใส่ส่ง บักนอนเงียบใส่บอล สันดาน